เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยหลังนี้ขายเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดินครับ พื้นที่หนึ่งไร่กว่าเลยนะครับ หนึ่งไร่กับอีก ยี่สิบเจ็ด ตารางวา มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ บ้านเดียวๆครับ ตัวบ้านยังสภาพโอเคอยู่นะครับ อาจจะรีโนเวทนิดหน่อยก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ไม่แตกไม่ร้าวครับ ไม่โทรม อาจจะมีร้าวบ้างบางจุดนะครับ มีร้าวบ้างบางจุดนะครับ แต่ไม่ทรุดโทรมครับ ไม่ผุไม่พังนะครับ รีโนเวทนิดหน่อย ราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เอกสารสิทธิ์ถูกต้องครบถ้วนนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่ยี่สิบเจ็ด ตารางวาเลยทีเดียว น้ำไฟสะดวกครับ หมู่บ้านอยู่ตรงข้ามกับค่ายเปรม กำลังสร้างสนามบินเลยนะครับ อนาคตยิ่งทำเลดีราคาขึ้นแน่นอน ซื้ออยู่อาศัยก็เหมาะ ซื้อเก็บเก็งกำไรก็สบายครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้แหล่งสาธารณูปโภค ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่ตำบลบัวเงิน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น สนใจนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ